สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมประสานสินจารุนายมั่นครับ
ผมในคงครับเก่งกาจจงใจพระ
ผมสุทธิวัฒน์คำภาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์มาแวว
มาแล้วจะไปไหน
มาแวว สงขลา
สงขลา
วันนี้ไปสงขลา
ก็หาดใหญ่ดิ
สงขลา ทะเบียนรถเขาใช้อักษรย่อสข รหัสทางไกลเขาศูนย์เจ็ดสี่ รหัสไปรษณีย์เขาเก้า แล้วก็ศูนย์สี่ตัว สัญลักษณ์ประจำจังหวัด สงขลาคือภาพหอยสังบนพานแว่นฟ้า ต้นไม้ประจำจังหวัดเขา สะเดาเทียม
โอ้ มีสะเดาจริงกับสะเดาเทียมเหรอ
อืม
เราเทียบ
ระยะทาง เก้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรจากกรุงเทพถึงจังหวัดสงขลา คำขวัญเขามีอยู่ว่า นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป่า ศูนย์การค้าแดนใต้
อ๋อศูนย์การค้าของนี้ภาษี
อืม
<laughs> ทำไมอ่ะ เดี๋ยวทำไม
คุณไปว่าเขาเสียหาย
อ่าทำไมไม่ได้แม้พูดอะไรก็พูดมาตรงๆแหละ
สถานที่เด่นๆเมื่อไปถึงจังหวัดสงขลาแล้วท่านจะไปไหนจะไปดูอะไร
อ่า
เมืองหาดใหญ่ ที่คุณบอกอ่ะ
ก็ไปได้ไงไปหาดใหญ่นั่นแหละเออ
น้ำตก โตนงาช้าง แหลมสมิหลา อุทยานแห่งชาติทะเลสาบสงขลา วัดพระโค วัดถ้ำตลอด เขาน้ำค้างอุทยานนก น้ำคูขุด เกาะสี่เกาะห้า สะพานตินสุรานนท์หาดแก้วเกาะยอแล้วก็หาดสกอม หาดสกอม
ไม่ไปเอาไอ้เงือกไอ้เงือกอะเงือกที่อยู่ชายหาดเนี่ย
ไม่มี
อะไรไม่มี
ที่ไหนเขามีที่ไหนแล้วโอ้โหโต
อ่ะ เงือกที่สงขลาไง
ว่าไง ไม่มี โอ้โธความจำเสื่อม
อะไรเสื่อม
ไอ้เงือกนี่มันมีอยู่ที่โน่นจังหวัดระยอง
ที่ไหน อะไร
เออโธ
ที่นี่มีรูปปั้นเล็กๆผมไปถ่ายรูปมาแล้วจำไม่ได้
ไม่มีไม่มีโนเว
อะไรไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวพอผมขอยืนยันคนมี
อ่ะ
มีเหรอ
มี
ที่โธ่นึกบอกกันเลยว่าพระเจ้านี่หาได้กินอะไรวะเนี่ยไอ้ความจำเลอะเลือนเนี่ยชักเสื่อมแล้ว
แต่
ผมไปไม่เคยเห็น
ตั้งอยู่บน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 เนินเลยนะไหมแม่โถ่
ครับ เงือกเขามามาก่อนที่ระยอง
มาก่อนด้วยโอ้โห
นั่นระยองมาครบชุดเลยพระอภัยผีเสื้อสมุทรนะครับ
รูปปั้น สวยแม่ เราจะมาให้ดู เคยไปหรือเปล่า
ก็
เคยไปหรือเปล่า
เดี๋ยวท่านผู้ฟังตั้งหลักได้แล้วก็โทรมาได้เลยครับ
เอาเลย ตอนนี้ศูนย์สอง เก้าสามสี่เก้าสองห้าแปดถึงเก้านะครับ
รีบโทรศัพท์มานะฮะ
ครับ
วันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยว่างนะครับ
ทำไมไม่ว่าง
ถ้าโทรช้าอาจจะไม่ได้ ไม่ติดก็ได้
ไม่ทันเขาอีกเดี๋ยวจะบ่นนะครับ
นะ รีบโทรโทรเข้ามาหน่อย
คือเวลาพอเริ่มเล่ารายการสวัสดีก็กดเบอร์ได้เลยแหละมันจะได้ตัดหน้าคนอื่นเขาเอาไหมอ่า
ไม่มีใครโทรมาใช่ไหม
มียังไม่ไม่มีเอาคุยก่อนคุยก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้
อ่า
เนี่ยหนังสือเราจะเริ่มทยอยส่งกันนะฮะท่านที่ขอมาที่ช้าเพราะเรากำลังมีเล่มใหม่จะออก
ครับ
มันมีรวมเยอะกว่านี้นะมาแล้วสวัสดีครับ
ศูนย์เก้า
ชื่ออะไรครับ
ผมศักดิ์ชาญเข็มกัดครับ
จากไหนครับ
จากสุรินทร์ครับ
เออเชิญเลยครับ
ก็ผมปฏิบัติตามท่านอาจารย์แล้ว
ครับ
สำเร็จแล้วหนึ่งเดือนครับ อยากถามว่าท่านอาจารย์จะให้ปฏิบัติยังไงต่อ
ครับ
ดังหน่อยดังหน่อย
เขาเคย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 มาแล้วถามแล้วนะ
ครับผม
เป็นอาการดีขึ้นไหม
ก็มีอาการดีขึ้นแต่ยังวิงเวียนศีรษะแล้วเหมือนก็จะมี ดีขึ้นกับดีขึ้น
ครับระหว่างนี้คุณจะมีพวกกรดยูริก มีหินปูนในร่างกายเยอะนะครับมันจะทำให้ชาตามมือตามเท้ามือศีรษะได้
เออ
ก็ให้งดสัตว์ปีกทานบ่อยไหมสัตว์ปีก
สติตอนนี้งดแล้วครับ
งดเลยนะ
ครับแล้วก็งดงดผักที่มีกลิ่นฉุนคะน้าแตงกวากะหล่ำปี
ครับ ครับครับ
นะครับแล้วก็แถวนั้นมีใบลางจืดไหมครับ
ใบรางจืดเดี๋ยวเดี๋ยวหาได้ครับ
ครับใบ
โอเค
มีครับมี
ลางจืดเจ็ดใบกับใบเตยเจ็ดใบต้มน้ำดื่มประจำนะครับ อาการมึนหัวปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรก็จะหาย
ใบเตยเจ็ดใบ
ก็อย่างละเจ็ดใบอ่ะไม่ต้องมานั่งท่องแล้ว
เออ อย่างให้เจ็ดล้างจืดเจ็ดใบนะ
จำง่าย
ต้มน้ำดื่มใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ
ครับครับ
ดื่มแต่น้ำเลย
ดื่มแต่น้ำ
ดื่มให้หมดนั่นแหละ
ครับ
เออ
ดื่มให้หมดในหนึ่งวัน
ต้มต้มน้ำกี่หม้อกี่กี่แก้วครับ
ก็ดื่มให้หมดแต่คุณจะกี่แก้วก็เรื่องของคุณ
มันจะต้มเท่าไหร่ ต้มที่อยากจะดื่มทั้งวันอ่ะวันละกี่
ครับผมครับ
อ่าก็ดื่มให้หมดนะครับวันรุ่งขึ้นต้มใหม่นะเปลี่ยนยา
แก้วล่ะต้มเข้าไป
ครับ
ใหม่ด้วยไม่ใช่เอาใบเก่าใส่น้ำใหม่
ครับครับ
อ่า
ต้ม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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ต้มเรื่อยๆต้มเสร็จแล้วก็กินไปเรื่อยๆหมายถึงว่ารุ่งขึ้นก็เอาชุดใหม่มาต้มนะฮะไม่ใช่เอาชุด
คุณกิน
ครับ
เก่าต้มอยู่เรื่อยนะ
ครับครับ
โอเคนะครับ
ครับแล้วแล้วแล้วโรคเบาหวานแล้วครับ
เบาหวาน
โรคเบาหวาน
อ่ามีเบาหวานด้วย
คุณได้ยาจากหมอมาแล้วไม่ใช่เหรอแล้วคุณ
ครับ
อ้าวแล้วคุณจะไปกังวลใจอะไรกับมันนะ
หมอให้ยากินหรือเปล่าล่ะ
อ๋อครับ ครับครับครับ
อ่า
คราวนี้ของคุณเนี่ยสายเลือดคุณถ้าจะหายจากยาจากเบาหวานจริงๆคุณต้องหาหญ้าหวานมาต้มดื่ม
ครับครับ
คราวนี้จะหาได้ไหมล่ะ
หญ้าหวานอ่ะ
หญ้าหวานครับครับผมจะหาครับ
ได้นะเอาได้ไปจัดการเลยนะเออเอา
อ่า โอเค
ต้มครับผม
ครับครับเอาละคือไอ้หญ้าหวานเนี่ยหมายถึงว่าหวานหนามยอกหนามบ่งอ่ะ
ไม่ใช่ครับหญ้าหวานมันเป็นหญ้าที่ไปฟื้นฟูตับอ่อน คือที่คนเป็นเบาหวานเนี่ยเพราะว่าตับอ่อนมันขาดแร่ธาตุตัวหนึ่ง
อ๋อ
ชื่อโครเมียม
อืม อ่า
คราวนี้โครเมียมเนี่ยไม่ใช่ที่เอาเหล็กชุบโครเมียมพวกนั้นนะ
อ่าฮะ
ครับมันเป็นแร่ธาตุที่ที่อยู่ในอบเชยใบมะรุมใบใบมะยม นะครับหญ้าหวานแล้วก็รากเตยอยู่ในพวกนี้
อ๋อ
นะครับมีสายเข้ามา
อืม
สายมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ประกายสอนชุริยานนท์นะคะ
จากไหนจ๊ะ
อ่าปากเกร็ดค่ะจังหวัดนนท์ค่ะ
อาเชิญ อาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตอน
ว่ามามีอะไรเชิญเลย
อ่าตอนนี้ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างเลยค่ะ
ปวดหัวเข่าสองข้างนะปวดมานานยังอ่ะ ปวดมานานยัง
อ่า
คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเล่าแล้ว
นานแล้วค่ะ เป็นนานแล้วค่ะ
อาการปวดหัวเข่าของคุณอ่ะมันมีผลมาจากตับคุณเริ่มมีปัญหาที่ตับคุณมีปัญหาเพราะว่ามีพยาธิใบไม้ในตับมันเข้าไปเกาะตับคุณมาเป็นประมาณสองปีแล้วนะครับตัวโตแล้วด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วต่อไปมันจะพัฒนากลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้ แล้วในขณะนี้ไม่มีทางรักษานะครับคุณต้องกินเม็ดฟักทองคั่วอบแล้วเนี่ยวันละสี่ร้อยเม็ดติดกันสี่สิบวัน
โอ้โหขนาดนี้เลย
ตัวโตไงอยู่มาสองปีแล้ว
โอ้โห โอ้โห
นะครับ
เอา
ปวดเข่านี่คืออาการปลายเหตุของมันวันละสี่ร้อยเม็ดอาจจะ
วันละสี่ซอง
ก็ไม่รู้ไปนับเอานะครับสี่ร้อยเม็ดติดกันสี่สิบวัน
เอาเอา
เอาอึ้งหรือเป็นลมไปแล้วเนี่ยยังอยู่ไหมครับฮัลโหล ยังอยู่ไหมครับถือสายอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อยู่ค่ะถือสายอยู่ค่ะ
อ๋อนึกว่าฟังแล้วเป็นลมไปแล้ว ครับ
เอาเอาเอา
ถือสายอยู่
ไป
เอากินวัน
ค่ะ
ครับ
ละสี่ซอง
วันละสี่ซองเหรอคะ
ครับสี่สิบวัน
สี่สิบวัน
ครับเพิ่งจะล้างเผ่าพันธุ์มันหมดนะ
ค่ะ
พยาใบไม้นะครับครับ
ค่ะ
อย่าขาดตอนนะขาดตอนต้องตั้งต้นใหม่
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวหัวเข่าก็จะดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทราบแล้วยัง
ค่ะค่ะ
ทราบแล้วแหม
ครับ อ่า
ทบทวนดูหน่อยสิ
ไปแล้วเขาไม่รอแล้ว
ขอสายใหม่เลยดิครับ
ไปแล้วสวัสดีครับ
อ่า
ฮัลโหล
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มนภัสค่ะ
จากไหนจ๊ะ
ฮัลโหล
โทรจากไหนจ๊ะ
โทรจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
เอาว่าว่ามาเลยราชบุรี
คือว่าเออหนูเป็นไทรอยด์อะค่ะ แต่ว่าเป็นไทรอยด์แบบไม่มีพิษอะค่ะ
เออเออ ไทรอยด์ไม่มีพิษนะ
คืออย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ของคุณเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคุณจะเป็นไทรอยด์จริงหรือเปล่าเพราะว่าความจริงแล้วคุณกำลังมีพยาธิตัวตืด พยาธิตัวตืดเนี่ยตัวมันยาวมากแล้วมันก็จะเกาะที่คอคุณน่ะเมื่อเกาะบ่อยๆทำให้คอคุณบวมหมอเห็นคอบวมอาจจะคิดว่าเป็นไทรอยด์ความจริงแล้วคนจะเป็นไทรอยด์เนี่ยต้องขาดแร่ธาตุสังกะสีคราวนี้เราเช็คแล้วตัวคุณเนี่ยก็ไม่ขาดสังกะสีเท่าไหร่กระเบื้องก็ครบนะครับ
เออ เอามุงหลังคาได้เลยดิ
ค่ะ
ใช่ ก็คือไม่ขาดแต่ว่าคุณไปกินเม็ดฟักทองให้ได้วันละร้อยเม็ดติดกันยี่สิบวัน
วันละวันละร้อยเม็ดนะคะ
ใช่
หนึ่ง
อาจารย์ติดต่อ
ครับ
ซองหนึ่งซองวันละหนึ่งซองนะฮะ
กันยี่สิบวัน
ยี่สิบวันพยาธิตัวตืดก็หายเดี๋ยวไทรอยด์ก็น่าจะหายไปเอง
ยี่สิบวัน
อ๋อค่ะเพราะว่าตอนที่ไปตรวจกับหมอก็ก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าเพราะว่าหมอเขาให้ดูผลเลือดมันปกติก็เลยงงไว้ทำไมมัน
นะครับ มันไม่น่าจะปกติหรอก
คอโตก็กินยามา
เออ
ผลเลือดคุณน่าจะจางนะครับ
เรื่อย
เออพยาธิพยาธินะ
อ่า
ๆพยาธิตัวตืดค่ะ
ครับ
ครับนะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวหมอยังวินิจฉัยไม่ออกเลยบอก เออ
หมอไม่เชื่อเรื่องพยาธิอยากอยากให้เข้า
ไม่เชื่อเออ
Google แล้วพิมพ์คำว่าพยาธิเลยนะครับเราก็จะได้เห็นใช่ครับ
จะรู้เลย มุยทุกพยาธิเลย
ใช่เพราะเราเคยดึงออกมาหน้าจอแล้ว
อ๋อเออนี่แล้วเราไปดูว่าพยาธิมันมีมายังไงมันเกิดยังไงนะ
ครับ ครับ
แล้วมันเขามีบอกวิธีแก้ไหม
ไม่มี
ไม่มี ให้รู้ให้หนาวเล่นอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้านะครับก็มีอะไรก็โทรเข้ามา คุยกันถ้ามาไม่ได้โทรไม่ติดก็จดหมายมาก็ได้ ส่งถึงผมเก่งกาจจงใจพระนะครับ สถานีวิทยุดาวเทียมนะครับ เอ็ม วี ตึกอาคารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับนะชั้นหกทางนี้แหละ แล้วก็บอกเขาว่า ถึงรายการอโรคยานะครับไปรษณีย์เขารู้แล้วเขาจะส่งมาเลยนะฮะรหัสอาหารไปรษณีย์ก็หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ รหัสไปรษณีย์นะฮะลาดพร้าวหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ครับนะแจ้งให้ทราบ
ครับก็ถ้ายังไม่มีสายเราคุยกันเรื่องเบาหวานก่อน
เบาหวานเนี่ยเบาหวานเนี่ย
นะครับหลายคนไม่รู้ว่าตัวที่จะคุมเรื่องเบาหวานน่ะคือตับอ่อนอวัยวะที่เรียกว่าตับอ่อน
ตับอ่อน
ตับอ่อนมันไม่ได้อยู่กับตับ
เอ๊ะมันมีตับแข็งกับตับอ่อนไหม
ไม่ใช่ ตับแข็งนี่คือตัวตับที่มันเป็นพิษแล้วเลยแข็งครับ
อ๋อ
เอามาแล้วสายมาแล้วอาจารย์
ตับตับจริงนะครับอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ธนารักษ์ค่ะ
จากไหนครับ
อ่าลาดพร้าวแปดเจ็ดค่ะ
อ๋อแล้วครับเชิญแล้วครับเชิญครับ
เคยเคยโทรหาอาจารย์ค่ะเที่ยวที่แล้วอาจารย์บอกว่ามีพยาธิตัวเอ่อ
แล้ว
ใบไม้หนึ่งเซนแล้วอาจารย์ให้จับกระดูกรู้สึกว่าศุกร์ที่แล้วไปจับค่ะแล้วรู้สึก วันนี้ยังปวดเมื่อยอยู่เลยค่ะ
กิน แล้วกินหรือยังกินไปกี่วันแล้ว
กินตั้งแต่วันศุกร์มาแล้วค่ะ
อ๋อยังไม่ครบ
แต่อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ยังไม่ครบนี่นะ
ค่ะแต่วันนั้นจับกระดูกแล้วกลับมารู้สึกปวดเมื่อยทั้งตัวเลยค่ะ
เหรอ
คืออาการที่คุณปวดเมื่อยเนี่ยมาจากคุณมีกรดยูริกไง
นะคะ
นะครับธรรมดาคนอื่นเขามีแต่จัดแล้วโล่งคุณคืออาการปวดของกระดูกมันหายไปอาการปวดของของเกาต์ของรูมาตอยด์คุณเลยเด่นชัดขึ้นเข้าใจไหมครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีแรกมันก็ข่มกันอยู่อ่ะ
ค่ะมัน
อ๋อ
มัน
พอไอ้ตัวหนึ่งมันหายไปตัวนี้เลยเด่นชัดกว่าเดิม
มันยัง ค่ะ
ก็คุณก็ไปลดลดกรดยูริกงดสัตว์ปีกหน่อยกินสัตว์ปีกบ้างไหมครับ
ค่ะ กินค่ะ
อ่าก็งดได้แล้วอายุขนาดนี้ยังจะกินสัตว์ปีก
ต้องเลิกต้องหยุดต้องหยุด อร่อยมันอร่อย
โอ้ยเขาให้เด็กกิน
เอา
ค่ะ
อยากจะบินได้
งดสัตว์ปีกงดคะน้าแตงกวากะหล่ำปี
ค่ะ
นะครับแล้วคุณก็ หาใบรางจืดได้ไหม
บางแรงเกิดได้ค่ะ
ใบหลังจืดกับใบเตยอย่างละเจ็ดใบต้มน้ำดื่มประจำ
ค่ะแต่ก็ยังรู้สึกยังปวดหลังอยู่นะคะ
ครับ
นั่นแหละไปกินตรงนี้ก่อน
บ่นอยู่นั่นแหละก็ไปกินดิยังไม่ได้กินอะไรเลยจะหายไม่ใช่ผมพูดเสร็จแล้วคุณหายปวดเลยนะโอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ไม่ใช่คนแล้วครับ
ถ้ากินแล้วมันจะ บน บนบนเทวดาไง
<laughs> ต้องเป็นเทพเบื้องบนลงมาเกิด
ครับครับ
อ่ะขอสายต่อไป
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คือคือเรื่องที่ให้ไปทำเนี่ยไปทำซะก่อน
อืม
ก็มันปวดถึงได้โทรมาคุยกันนะนะว่าปวดกินแล้วก็มันยังกินไม่ครบเลยนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เราสักครู่ค่ะ
อ้าวชื่ออะไรจ๊ะ
อาอาจารย์คะ
ชื่ออะไร
จ้าสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
อ่าชื่อลักษมนจ้า
โทรจากไหนอ่ะ
โทรจากสายไหมจ้า
เอาสายไหมนะ
แล้วเดี๋ยวก่อนรัฐมนต์นี่แม่หรือลูกครับ
แม่แม่
ลักษมนค่ะ
ตัวเขาเองอะแม่เสียงแก่เนี่ยเมื่อกี้เสียงสาว
ชื่อ โอ้ ครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าไงว่าไงมีอะไร
เอา
อ่าเป็นเบาหวานนะคะ
อ๋อเบาหวาน
จ้า
เบาหวาน
ครับ คุณก็กลัวกังวลแต่เบาหวานเนี่ยตอนนี้คุณได้อย่างอื่นแถมมาด้วย
เอ้ามีอะไรอ่ะ
อะไรคะ
มีพยาธิใบไม้ในตับนะครับ
อ๋อมีพยาธิมี
อะไรนะ
คุณ
พยาธิ
อ๋อตัวพยาธิในตับด้วย
นะครับตัวนี้มันอันตรายกับเบาหวานอีกเบาหวานยังไม่ถึงตายนะครับแต่ว่าพยาธิใบไม้ในตับทำให้ตายได้
อ๋อเหรอคะ
คุณต้องไปกินเม็ดฟักทองวันละสามร้อยเม็ดติดกันสามสิบวัน
กินอะไรนะเม็ดฟักทอง
ใช่ครับ
ครับ
ฟักทองดิบอะ
หมายถึงเขาทำคั่วไว้แล้วเป็นซองๆ
เดี๋ยวก่อน เรา
อ๋อเม็ด
ขาย
พูดในรายการนี้เป็นร้อยคนแล้ว
ฟักทองที่คั่ว
เขาเพิ่งดูเพิ่งดู
มั้ง เลยครับ
เพิ่งดูค่ะ
ลูกสาวดูเพิ่งดูนะเพิ่งดูรู้เลยรู้เลยนะ
เออ ใครจะกินได้เม็ดฟักทองดิบวันละสามร้อยนี่คุณอ้วกตายก่อนแล้วก่อนพยาธิตายอีกไอ้ที่เขาคั่วอบกระเทาะเปลือกแล้วนะแล้วเราบอกเม็ดฟักทองเนี่ยไม่ใช่ไปหาเม็ดทานตะวันมากินนะ
<laughs> จ้าจ้า
เม็ดฟักทอง
จ้า
นะครับเพราะหลายคนเนี่ยพูดเม็ดฟักทองแต่ตอนไปซื้อซื้อเม็ดทานตะวัน
อ่า
อ่าเม็ด
เนี่ย
คนละเรื่องเลย
ฟักทองแล้วเรามาแกะอัตเนื้อสามร้อยสามเม็ดสาม
ไม่ใช่แกะแต่
ไม่ต้อง
ร้อยเม็ด
เนื้อ
แกะไม่ต้องแกะเขามีขายเป็นสำเร็จรูป
นะคะ
เอ้ย
อ๋อก็มีขายเป็นสำเร็จ
ไม่ค่อยทันสมัย
เออ
จ้าจ้า
เลย
นะ
นะครับส่วนเบาหวานของคุณเนี่ยคุณกินอบเชยไว้แล้วกันเอาอบเชยมาต้มน้ำดื่มก็ได้ดื่มไปเรื่อย
อ่า อ่า จ้าจ้า
โอเคนะ
ๆนะครับ
ตอนนี้ให้ทานอบน้ำอบเชยไปก่อน
อ่าแล้วก็เม็ดฟักทองด้วย
จ้าเม็ดฟักทองด้วยจ้า
ครับ
โอเคโอเคนะ
อ่า
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อ่าอีกสายมาแล้วมารออยู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อจากไหนครับ
จากหนองจอกค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
สุวรรณีค่ะ
มีอะไรแล้วเชิญเลย
เอ่อจะเรียนถามคุณหมอนะคะว่า อยู่ๆก็เอ่อรู้สึกว่า ไปหาหมอตรวจหมอบอกว่ามันมีเลือดในอุจจาระ
อืม
ครับ
ซึมๆเหมือนนะคะ
เออ
อ่าอย่างนี้นะครับต้นเหตุเพราะว่าคุณมีพยาธิตัวตืดอยู่ไง ตัวตืดมันกินเลือดตรงคอคุณแต่ว่าปลายพยาธิตัวตืดอ่ะมันไปอยู่ที่อุจจาระในลำไส้ใหญ่ได้เลยตัวมันยาว
อ๋อ
นะครับ
ผมก็ถ่ายมา
ค่ะ
ใช่ครับคุณก็ไปกินเม็ดฟักทองวันละร้อยเม็ดติดกันยี่สิบวันนะครับ
สิบถึงยี่สิบวันนะคะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะคุณหมอ
โอเคครับนะฮะ
แล้วที่หลังอย่าเรียกหมออีกนะ
ค่ะ
เรียก
หาคุกมาให้อีก
เรียกอาจารย์เรียกอาจารย์
ผมไม่ใช่หมอนะครับขอยืนยันกับท่านผู้ชมทุกท่าน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับ
นะครับ
อาจารย์
ครับครับ
จ้า
นะ ผมเรียกได้
ขอบคุณค่ะ
ผมหมอดู
<laughs> แพทย์อาจารย์เก่งกาจเป็นแพทย์แผนไทย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมหมอยาด้วยครับหมอเวชนะครับนะ
เป็นเรียกหมอได้นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ใช่หมออย่าเรียกหมอ
นักธรรมชาติบำบัดโอเคนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากไหน
ครับนพดลใจดีครับจากสระบุรีครับ
เอาเชิญเลยครับ
ครับเอ่อปวดท้องครับคล้ายๆเหมือนคล้ายๆเหมือนปวดปัสสาวะนะครับ
เออเรื่องไง
ร้อนๆท้องครับ
ปวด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 นานยัง
เอ่อประมาณสักเดือนนึงแล้วครับ
เหรอโอ้
ครับ
ครับต้นเหตุมาจากคุณมีพยาธิใบไม้ในตับนะครับ
ครับ
กินเม็ดฟักทองวันละสี่ร้อยเม็ดติดกันสี่สิบวัน
วันละ วันละสี่ร้อยเมตรสี่สิบวันครับ
ใช่ครับ
อืม
พยาธิมันโตแล้วนะครับโตจนทำให้เวลา มันมัน สารพิษในพยาธิเนี่ยมันทำให้คุณปวดที่ท้องน้อยได้
อ๋อ
นอกเหนือจากปวดที่กระเพาะที่ตับแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ให้ไปทานตามนี้ก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งถุงท่อน้ำดีตอนนี้คนตายกันห้าหกหมื่นคนแล้วนะครับ
ไอ้พวกนี้นะไอ้ตรงใบไม้นี่นะพยาธิใบไม้นี่นะ
ใช่ครับ ใช่นะแต่ว่าคนไม่รู้รู้สึกไม่ตื่นตัวไม่อะไรเลย
อืม
นะครับบางทีระหว่างพยาธิใบไม้ในตับกับโรคฉี่หนูคนกลัวฉี่หนูมากกว่า
เออใช่เพราะ อย.มักจะ กระจายข่าวแต่ไอ้ฉี่หนูฉี่หนูนั่นแหละ
คือ ฉี่หนู ใช่ครับ
เม็ดฟักทองวันละสี่ซอง
คุณ
ฮัลโหล
ฟังอยู่เปล่า
ครับ
ไปแล้ว
ครับผมครับ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยัง
ยังอยู่
นึกว่าเป็นลมไปแล้วพอบอกมีพยาธิใบไม้ในตับนะครับ
ครับผม
กี่วันละสี่ซองนะ
ครับผมครับผมครับครับ
กี่วัน
สี่สิบวัน
สี่สิบวันนะ
สี่สิบวันครับ
เออนั่นแหละ
ครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้วิธีกินให้อร่อยนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านถ้าถ้ากินกันอยู่เนี่ยเอาเม็ดเนี่ยมาบดแล้วใส่นม ใส่นมใส่พวกอะไรน้ำหวานอะไรลงไปหน่อยน้ำผึ้งก็ได้
เออ ผสมเลยกินเลย
จะได้ผลเร็วด้วยพยาธิจะตายเร็วขึ้น
อะไรอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นเคล็ดลับ
เอาเอาเอามาบดเลยเหรอ
บดตำเลยเพราะบางคนเคี้ยวไม่ไหวปากเจอเลย
เออใช่ใช่ เออใช่ใช่
นะครับก็เลยตำแล้วก็ใส่นม
นม
ใส่น้ำผึ้งหรือใส่น้ำหวานลงไปหน่อยนึงชงชงแล้วดื่ม
ผสมเลย เออ
ได้ผลนะครับพยาธิตายเร็วกว่ากำหนด
โอ้ดีมันมันออกฤทธิ์เลย
เช่นเราตั้งไว้สี่สิบอาจจะไม่ถึงก็ได้
โอเคดีเลยแล้วไม่ไม่ไม่สุดไหมสุดไหม
อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับเออสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว ไม่พูดซะแล้วสวัสดีครับ สวัสดีฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย เอา
เดี๋ยวคุณต้องออกมาไกลโทรศัพท์หน่อยนะครับเพราะว่าเสียง
ให้ไกลโทรโทรใครทีวี
เอ่อ
ไกลโทรศัพท์ก็ไม่ได้พูดกันอะไรอย่าง
ขออภัยครับ ออกมาไกลทีวีหน่อย
เออ
นะครับเสียงมันสะท้อนอยู่
เออ โอเคสวัสดีครับ
นะครับออก ออกเดินมาไกลๆแล้วมาคุยกัน
ห่างห่างห่างทีวีหน่อยได้ยินไหม
ให้ฟังเสียงจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ
สวัสดีครับ หายไปแล้ว ไม่ได้ยินแล้วไม่เป็นไรนะ คือบางทีสวัสดีครับ
อ้าว มาใหม่แล้ว
ครับ
ชื่ออะไรครับ
แหนน
แหนมเหรอ
บางบางคา
เออแนว
บางครานะเอาว่ามามีอะไร
ต่อมลูกหมากโตทำไง
ต่อมลูกหมากโตนะ
ครับ
เออ
ต่อมลูกหมากโตเพราะว่าของคุณขาดแร่ธาตุสังกะสี
ครับ
นะครับแถวบ้านยังมีไหมครับสังกะสี
เออมีแต่มุงหลังคาเอาไปทำอะไรเหรอ
แร่ธาตุสังกะสีมันมีอยู่ในน้ำกระชายคุณแหนมเคย
<laughs> อ่า
เดี๋ยวผมว่า คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วนะเคยกินน้ำกระชายมั้งไหมเนี่ย
เคยไหม
เคยกินมาหกเก้าลิตรแล้ว
ฮะ
โอ้โหกินมาเก้าลิตรนะ
อะไรนะ กินยังไงนะครับหกสิบเก้าลิตร
เก้าลิตร
เก้าลิตรคุณกินยังไงตั้งเก้าลิตร
กินวันละแก้ว
วันละแก้ววันละ
เดี๋ยวก่อนแล้วแก้วเนี่ยเป็นหัวเชื้อหรือหางมัน คุณคั้นสดๆแล้วดื่มเลยใช่ไหม
อ่า ครับ
อ่ามันถึงไม่ได้ผลไงไอ้นั่นน่ะมันเป็นหัวเชื้อให้ลินเอาแต่หัวเชื้อมานะครับแล้วผสมเครื่องดื่มที่มีรสหวานมันถึงจะได้ผล เข้าใจไหมครับไม่ใช่ กินเก้าลิตรฮะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องผสมน้ำมา
ไม่ใช่คุณน่ะดื้อผมบอกว่าให้เอามาผสมน้ำให้มันเจือจางหน่อยแล้วเติมเครื่องดื่มที่มีรสหวานลงไปมันถึงจะได้ผลนะครับ
น้ำน้ำไอ้หวานหวานอ่ะน้ำหวานอ่ะนะ
คราวนี้คุณกินแบบโลภมากไงกะเล่นเข้มข้นเลยไม่อ้วกกับบุญแล้ว
อ๋อ มันไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้ผลด้วย
เข้าใจไหมเนี่ย
นะครับ
ก็ตำตำแล้วก็บีบเหรอ
บีบเอาน้ำผสมน้ำหน่อยแล้วก็ใส่น้ำหวานไปหน่อย
เอา แล้วคุยว่าบอกว่ากินเก้าลิตรยังมานั่งเริ่มต้นกันใหม่ตำๆแล้วบีบอีกโอ้ย
เออ ร้อยลิตรก็ไม่หายมันต้องให้มีปฏิกิริยาให้มันนั่นหน่อยนะ
ครับ
เออผสมน้ำหน่อยใส่น้ำหวานหน่อย
ครับ ครับ
น้ำที่จะออกฤทธิ์นะ
ครับ
เออ โอเคนะ
ครับครับ
เออบางทีเนี่ยมันมันก็น่าเห็นใจนะเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้ซักถามกัน
คือหลายคนนึกว่าคั้นเข้มข้นเลยจะได้ผลดีกว่าไม่ใช่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากไหนครับ
วันเพ็ญค่ะจากสายไหมค่ะ
อ่าชื่ออะไรครับ
เอ่อปวดเข่าอะค่ะ
อืมเขา
เป็นมานานแล้ว
เข่าซ้ายเข่าขวา
ทั้งสองข้างเลยค่ะ
เออสองข้าง
คือเมื่อกี้ก็อาการเดียวกับคุณนะครับที่คุณปวดเข่าอยู่เนี่ยต้นเหตุมาจากตับคุณไม่ดีแล้วที่ตับคุณไม่ดีเพราะพยาธิใบไม้ในตับมันไปอยู่ด้วย นะครับคุณลองเข้า
อ๋อค่ะ
Google แล้วพิมพ์คำว่าพยาธิใบไม้ในตับคุณจะเจอว่าตัวมันโตมันคล้ายใบไม้แล้วมันมีเขี้ยวเหมือนตรงตรงตรงใบไม้อะ
โอ้
เข้าไปงับตับคุณอยู่อะแล้วกินเลือดวันละสี่ห้าลิตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข่าจึงปวดคุณต้องกินเม็ดฟักทองวันละสี่ร้อยเม็ดติดกันสี่สิบวัน
สี่ร้อย ค่ะ
นี่เป็นนานแล้วนะครับจนจะกลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
รีบจัดการด่วน
ค่ะ
นะครับ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะผมจะถามอาจารย์นิดนะสี่ลิตรนี่มันเยอะนะเลือดอะ
ใช่ครับ
แล้วใบไม้มันตัวนิดเดียวแล้วมันจะเอาไปไว้ที่ไหนไปกินไปไหน
มันกินปุ๊บมันเหมือนเหมือนเครื่องปั๊มน้ำอ่ะ
เออ
คิดว่าเครื่องปั๊มน้ำเครื่องหนึ่งมันปั๊มวันละกี่ลิตรอ่ะเป็นพันลิตรได้เลยนะ
เออ ไปแล้วมันเอาเลือดไปไหน
ทิ้งไปไง กินทั้งปากออกทั้งตูดเลย
แล้วก็ ไปเลยเป็นเป็นน้ำไปเลย
เลือดนั้นก็ไปมีมีสารพิษปะปนอยู่ในตัวไง
อ๋อก็ไปไปเพื่อกันจะว่าจะผ่านไปก่อน
ใช่ครับ
อ๋อถึงสงสัยว่าตัวนิดเดียวมันไปกินสักสี่ลิตรเอาอยู่ไง
อืม มันกินไปถ่ายไป
ว่า สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ชื่ออะไรจากไหน
ไพโรจน์ครับ
ชื่อจากไหนอะ
ไพโรจน์ครับ
โทรจากไหนครับ
จากด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
เอาจังหวัดเลยนะเอาว่ามาเลย
ครับมันมันขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยครับอายุห้าสิบเจ็ดแล้วครับ
เหนื่อยเหรอ
ครับ
เป็นโรคหัวใจเหรอ
ผู้ชายครับ
คืออย่างนี้นะครับที่คุณเหนื่อยง่ายเพราะว่าหนึ่งคุณมีพยาธิใบไม้ในตับ
เป็นมา
พยาธิใบไม้ในตับนี้ก็
ครับ
ยาวประมาณสี่เซนแล้วนะครับ
โอ้โห
ก็กินเม็ดฟักทองประมาณ สามร้อยเม็ดติดกันสามสิบวัน
ครับผมครับ
นะครับส่วนที่คุณเหนื่อยง่ายเพราะว่าหัวใจคุณขาดโพแทสเซียมการขาดโพแทสเซียมเนี่ยมันจะทำให้เราตายด้วยโรคไหลตายโรคผีแม่ไม้เนี่ยที่เรียกกันในภาษาท้องถิ่นเนี่ยนะครับแต่ความ
ต้องทำไง
เออ
จริงแล้วเนี่ยคุณกำลังมีปัญหาหัวใจขาดโพแทสเซียมคุณต้องกินผลไม้เยอะขึ้นงดถั่วข้าวเหนียวของดองงดได้ไหมครับ
ครับ ของดองเหรอฮะ
ของดองดองไม่เอาข้าวเหนียวไม่เอา
ข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
ข้าวเหนียว
ครับ
ไม่กิน
ใส่แล้วใส่แหวนเงินติดนิ้วกลางไว้ด้วย
แหวนเงินติดนิ้วกลาง
แหวนเงินแหวนเงินนะ
กันหัวใจวายหน่อยจะได้ไม่เหนื่อยง่าย
เหรอครับ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วเอลบ้านได้ตับทำไมครับ
อะไรนะ
กินไอ้นี่ไงเม็ดฟักทองแหมไม่
เม็ดฟักทอง
ฟักทอง
สามร้อยเม็ดติดกันสามสิบวัน
ฟัง
ฟักทองหนึ่งร้อยเมตร
สามสามร้อย
สามร้อยหนึ่งร้อยไม่หายนะครับ
สามสิบวัน
สามร้อยเม็ด
โอ้สามร้อย
เออ
ครับแล้ว แล้ว
อะไร
ครับผมครับ
ฮะ
ฮะ
สามร้อยใช่ไหมครับ
สามร้อยเมตรสามสิบวัน
ครับผมแล้วท่านศรีพาใจพระไม่ร้องเพลงเลยเหรอครับ
เอาไม่ร้องทำไมล่ะเดี๋ยวนี้เป็นหมอไปแล้ว
แล้วอยากได้ยินเสียงผมก็ห้าสิบหกแล้วก็รุ่นเดียวกับท่านนั่นแหละ
เอาเรียกรุ่นเดียวแล้วผมเจ็ดสิบสี่
คุณยังรุ่นน้องผมเลยจะมาตีเสมอ
จะมารุ่นเดียวผมแล้ว ข้ามรุ่นเลยนะ
เออ
ครับผมมีแค่นี้ครับมีแค่นี้ครับผม
รุ่นเดียวกัน
โอเคโอเค
ครับครับครับ
ไม่เขาว่าเรี่ยวแรงอาจจะรุ่นเดียวกัน
สวัสดี เออก็ไม่มีแรงหัวจะไม่รู้หัวใจมันผมยังแข็งแรงอยู่ไม่จะเอารุ่นเดียวกันเลยนะเนี่ยแม่
จะ ใช่
เอาอีกเบอร์นึงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากไหนครับ
ชื่อสุนันทาค่ะ
จากไหนครับ
จากเชียงใหม่
โอ้เชิญเลยครับ
ค่ะ อยากถามอาจารย์ว่าเนี่ย ที่อาการมันเป็นเหน็บๆที่ ที่
ตรงไหนเป็นอาการตรงไหนเป็นไงอาการยังไง
มันชาตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงถึงเท้าอะมันมันเป็นเหน็บอะฮะ
ครับ
เป็นเหน็บใช่ไหม
จะชาหรือเปล่า
เป็นเหน็บชาบ้างไหมเถอะ
เข้าใจครับ คุณกำลังมีพยาธิใบไม้ในตับนะครับ
ครับ
แล้วตัวค่อนข้างใหญ่แล้วด้วย ต้องกินเม็ดฟักทองวันละสี่ร้อยเม็ด
โอ้
ติดกันสี่สิบวัน
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
แล้วแล้วเราเวลาเป็น เป็นนวดที่ที่โรงพยาบาลแล้วโอ้โหยิ่งยิ่งเป็นใหญ่เลย
ก็เลือดคุณมีน้อยนิดเดียวคุณเป็นนวดเนี่ยมันก็ไปไม่ทั่วร่างกายก็ยิ่งไปใหญ่
อ๋อ
ไปแก้เรื่องพยาธิใบไม้ในตับก่อนนะครับ
มันกินเลือดคุณเลย
กินกินเม็ดฟักทองสี่ร้อยเม็ดต่ออะต่อวัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับติดกันสี่สิบวันนะ
สี่สิบวันนะ
สี่สิบวันทุกทุกวันนี่กินวันละร้อยเม็ด
อยู่อยู่อำเภออะไรครับ ฮะ
ทุกวันนี่กินกินอยู่แต่ว่ากินวันละร้อยเดียว
มันไม่พอ
ไม่พอไม่พอเอาไม่อยู่
ไม่พอ
ค่ะ
เอาไม่อยู่
อ่าแค่ทำให้พยาธิสะดุ้งนะยังไม่ถึงสะเทือน
เอา
นะครับ ต้องกินให้ครบครบ
เอา เอาสี่ร้อยเม็ดเลยให้มันให้มันหลวมตัวกินมันจะได้ตาย
โดสมันนะครับ อืม
อยู่อำเภอไหนเนี่ยเชียงใหม่
อยู่อยู่แม่ริมอะค่ะ
อ๋อแม่ริมแม่ริม
อ๋อแม่ริมวันนี้มาหลายคนละ
อะไร
ค่ะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเลย
ก็
ตอนบ่ายนี่นะ
ไม่โทรมา
เอาโทรมาเดี๋ยว
โทรหาแม่ริม ครับอ่ะเอาไว้จะไปเที่ยวแถวแม่ริมนะครับ
มีอะไรไหมฮะมีอะไรเปล่า
ค่ะ
โอเคนะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับมากินแค่ร้อยเม็ดไม่อยู่เอาไม่อยู่นะฮะ
อืม
เอาช่วงนี้พักสักครู่ครับ